ตอนที่ 17 เชี่ยวเย่หลาน แปลกแล้ว ปราณทั้งหมดจากเม็ดยาหายไปไหน พลังธาตุก็ใหญ่ขึ้น แล้วมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนได้กัน ชินหยุนสับสนยิ่ง เม็ดยาทั้งสองไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังปราณแก่เขาเลย ด้วยการใช้สร้อยวิญญาณเทวาเก้าตะวัน เขาจึงสามารถดูดกลืนพลังวิญญาณเก้าประเภทที่บรรจุเอาไว้ภายในเม็ดยาปราณได้ แต่มันกลับไม่ได้ช่วยเสริมสร้างพลังปราณแก่เขา ลองกินอีกสองแล้วจับตาดูอีกทีแล้วกัน ชินหยุนทำได้เพียงทดลองครั้งนี้ เขาเลือกเฝ้าสังเกตอย่างระมัดระวัง หากเขาเห็นเรื่องราวเดียวกับก่อนหน้า เขาก็ต้องทราบว่าเหตุผลคืออะไร เม็ดยาปราณนั้นบรรจุเอาไว้ซึ่งพลังวิญญาณปริมาณมหาศาลระหว่างขั้นตอนการดูดกลืนพลังวิญญาณ เขาไม่รู้สึกหิวหรือรู้สึกถึงกาลเวลาที่ผ่านไปแม้เพียงนิด กลางดึกสงัด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมู่ดาว ดินแดนที่ร้อนแรงในที่สุดก็ได้พักผ่อนและตกอยู่ในความเงียบงัน ภายในห้อง ชินหยุนกำลังขัดเกลาพลังภายในเม็ดยาอยู่ อย่างกระทันหัน เขาลืมตาขึ้นด้วยสีหน้ายินดีและพึมพำกับตนเอง เป็นแบบนี้นี่เอง เม็ดยาทั้งสองที่เขากินเข้าไปคราวนี้ ก็ยังไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังปราณที่พลังธาตุให้แก่เขา แต่ใจของเขากลับเปี่ยมด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดเขาก็รู้เหตุผล ชินหยุนเพิ่งพบว่ามันมีพลังธาตุอีกแห่งอยู่ภายในตานเถียนของตน สิ่งนี้คือพลังธาตุแห่งที่สอง มันเพิ่งก่อกำเนิดขึ้นมา หลังทำการปลุกวิญญาณยุทธไฟระดับทองม่วง พลังภายในของเขาก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีทองม่วงตามไปด้วย แต่ทว่าพลังภายในที่สองซึ่งกำลังพัฒนาอยู่นั้นกลับเป็นสีดำ พลังธาตุดังกล่าวก่อเกิดขึ้นเพราะวิญญาณยุทธสั่นไหวสีดำที่ลึกลับ วิญญาณยุทธสั่นไหวสมควรเป็นวิญญาณยุทธในตำนาน โดยปกติแล้วเขาจำเป็นต้องใช้พลังภายในเพื่อปกป้องร่างกาย ดังนั้นหลังจากชินหยุนกลืนเม็ดยาปราณที่มีปริมาณพลังวิญญาณมหาศาลเข้าไป ร่างกายจึงตอบสนองด้วยการสร้างพลังธาตุสีดำขึ้นมาโดยเขาไม่รู้ตัว ดี คราวนี้วิญญาณยุทธสั่นไหวสีดำนี่ให้ผลประโยชน์ในทางลับแล้ว มันลึกลับยิ่งกว่าพลังปราณสีทองม่วงเสียอีก แม้ขนาดยังเล็กแต่ก็ทรงพลังมาก ชินหยุนวางมือลงกับโต๊ะขณะลอบโคจรพลังปราณ ขณะที่มันพรั่งพรูออกจากฝ่ามือ มันจึงเริ่มก่อเกิดขึ้นเป็นคลื่นกระแทก จากนั้นโต๊ะพลันแตกกระจายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผสานรวมปราณไฟกับปราณสั่นไหวเข้าด้วยกัน ชินหยุนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทว่าเขาไม่กล้าเร่งร้อนทดลองเพราะอาจก่อให้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นได้ วิญญาณยุทธสีดำนั้นประหลาดเกินไป เขาไม่ต้องการให้ผู้อื่นทราบเรื่องนี้ เม็ดยาปราณ4เม็ดไม่พอให้ข้ามระดับ แต่อย่างน้อยก็ทำให้มันกลั่นตัวเกิดขึ้นเป็นพลังปราณและพลังธาตุแห่งที่สองได้ พลังปราณที่ปลดปล่อยออกมาจากวิญญาณยุทธที่สองแข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังปราณของวิญญาณยุทธทั้งสองสามารถใช้ร่วมกันได้ และปราณไฟสีม่วงสามารถดูดกลืนปราณที่สองได้ ชินหยุนหลังการทดลองจึงพบวิธีใช้งาน เริ่มจากใช้พลังปราณจากพลังธาตุทั้งสองแห่งและปลดปล่อยมันออก พลังนี้ทัดเทียมกับขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่5 พื้นฐานของขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่5คือการปล่อยพลังปราณออกจากร่าง และให้คงอยู่บริเวณโดยรอบ เมื่อคนผู้หนึ่งเข้าถึงการฝึกฝนพลังปราณและพลังธาตุในระดับหนึ่ง พวกเขาจะสามารถปลดปล่อยพลังปราณออกจากร่าง และนั่นก็คือขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่5 กรณีที่เรียกใช้พลังธาตุเพียงหนึ่ง ชินหยุนจะอยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่4 แต่หากเขาเรียกใช้พลังปราณจากพลังธาตุทั้งสองแห่ง เขาจะมีความสามารถเทียบเท่าขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่5 ต่อให้เป็นเราทดสอบพลังภายในก็จะพบว่าอยู่เพียงระดับ4 ชินหยุนรู้สึกพึงพอใจมากที่ได้กลืนเม็ดยาปราณเหล่านี้เข้าไป เพราะมันทำให้เขาได้ครอบครองพลังธาตุแห่งที่สอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ